หายยัง ไม่หายก็ไม่เป็นไรก็ปล่อยมันไว้ เดี๋ยวมันจะดีขึ้น คราวหน้าก็จะได้รู้
หนูอยากเอานิทานข้าวฟ่างมากกว่า
ข้าวฟ่างเหรอคะ อ่านแล้วอ่านอีกเนี่ยนะคะข้าวฟ่าง
เพราะว่าหนูคิดถึงตาตุไง คิดถึงตาตุ
เดี๋ยวป้าขอเปิดพัดลมก่อนนะคะแป๊บหนึ่ง
คิดถึงตาตุบ่อยมาก ไม่ได้เจอหน้าตาตุเลย
คิดถึงทุกคนแน่เลย ทุกคนคิดถึงตาตุ
ทุกคนบนโลกนี้ก็คิดถึงเหรอคะ
ทุกคนที่รักตาตุก็คิดถึงตาตุ ป้าว่าป้าเห็นยุงตัวหนึ่ง
คนอื่นล่ะคะ
คนอื่นเราก็ไม่ทราบสิคะ
จะรักปะเนี่ย
อะไรคะ
หนูใช้นิ้วนี้ไม่ได้
ดั้งเดิม ตัวอะไร
ต่อเต่า
สระ
อุ
ต้องไม้
โท
ตรี
ไม่ตี
อันนี้เรียกไม้ตรี ตัว
กอไก่ ตะเต่าสระอา
ตุ๊กตา
ตุ๊กตา
สระ หน้าตาแบบนี้ค่อยๆจำสระไปด้วยในตัว
สระ เอ
เยี่ยมมาก
เพราะว่าสระเอกับสระเอมาผสมกันก็จะไม่เป็นเอแล้วจะเป็นเอ
เยี่ยมมาก
เพราะว่าป้าจอยคนสอนเป็นคนสอนอันนี้นอนหนูไม่เอกงองู
นอนหนูเหรอคะดูดีๆ นี่ หอหีบ
หนูลืม
หอหีบไม่เอกงองูเหรอ
ใช่
ถูกต้องเวลาเขาสะกดก็จะหอแอ
แห
แหงอ
แหง
ถูกต้องแหงไม่เอก แห่ง
แห่ง
ตุ๊กตาแห่ง
แห่งความทรงจำ
รางวัลหนังสือดีเด่น หนังสือสำหรับเด็กอายุ 6-11 ปี แต่มีเฮ 5 ขวบ
แต่ก็ฟังได้
มีเฮอ่านมาตั้งแต่กี่ขวบก็ไม่รู้
แต่หนูก็ฟังได
ใช่ค่ะ
้
หนังสือพัฒนาทักษะสมอง EF 100 หนังสือดีสำหรับเด็กและเยาวชน ให้เด็กๆเข้าใจว่าคุณค่าของบางสิ่งไม่อาจตัดสินจากสิ่งที่เห็นภายนอก เรื่องนิชาพีชวนิช ภาพละละนามนัสสิริเกียรติ จำได้หรือยังว่าใครแต่งใครวาดภาพประกอบ
คน ละลนาเป็นคนแต่ง
ละละนาเป็นคน วาดภาพ
วาดภาพทำไมวาดได้สวยจังเลย
แล้วก็มีความสามารถด้านการวาดก็วาดภาพประกอบ
หนูลบมันออกได้ไหมอ่ะ
เอา
มันคือสีอะไร
มันเป็นการพิมพ์แล้วค่ะ
เหรอคะ
ค่ะ
ไม่ได้ระบายสีเหรอคะ
ให้อ่านอีกไหมอันนี้
ค่ะ
เรื่อง นิชา พีชวนิช ภาพละละนามนัสสิริเกียรติ
เกียรติคืออะไร
อ่านต่อเลยนะคะ เด็กๆมักมีตุ๊กตาเป็นของตัวเอง
เด็กๆ เอามา
อ่านตาม
เด็กๆมักมีตุ๊กตาเป็นของตัวเอง
เด็กบางคนมีตุ๊กตาหนึ่งตัว
เด็กบางคนมีตุ๊กตาหนึ่งตัว
เด็กบางคนมีตุ๊กตาหลายตัว
เด็กบางคนมีตุ๊กตาหลายตัว
เด็กบางคนมีตุ๊กตาตัวใหญ่
เด็กบางคนมีตุ๊กตาตัวใหญ่
เด็กบางคนมีตุ๊กตาตัวใหญ่ตั้งหลายตัว
เด็กบางคนมีตุ๊กตาตัวใหญ่ตั้งหลายตัว อันนี้ตัวใหญ่มาก
บัตร
บัตร
แต่
แต่
เด็กยากจน
เด็กยากจนอย่างข้าวฟ่าง
เก่งมาก
ไม่มีตุ๊กตาเป็นของตัวเอง
ไม่เคยมีตุ๊กตาเลยสักตัวเดียว
ไม่เคยมีตุ๊กตาเลยสักตัวเดียว เฮ้ยน่าสงสาร ทำไมหมอนเปียกอ่ะ
วัน ก็ข้าวฟ่างน้ำตาไหลค่ะ วันไหนที่อยากเล่นตุ๊กตา ข้าวฟ่างจึงได้แต่เอาหมอนใบเก่ามากอดไว้ แล้วสมมติว่ามันคือตุ๊กตาที่น่ารักที่สุดในโลก กอดก็ร้องไห้ไป เพราะอยากมีตุ๊กตา
ย่าพูดว่า อะไร
แต่มันก็ไม่เหมือนตุ๊กตาจริงๆหรอก ย่าพูดอย่างเห็นใจ ทำอย่างไรข้าวฟ่างถึงจะมีตุ๊กตาเหมือนคนอื่นๆบ้างนะ ทุกคนช่วยกันคิดอยู่นาน ก่อนจะเห็นพ้องต้องกันว่า แม่จะเป็นคนเย็บตุ๊กตาให้ข้าวฟ่างเอง
ทำไมไม่เย็บตุ๊กตาเจ้าหญิงคะ
เจ้าหญิงเหรอคะ
ค่ะ
ก็ถ้าตุ๊กตาตัวนี้ก็มีคุณค่ากับข้าวฟ่างมากกว่าเจ้าหญิงอีก แล้วแม่ก็บรรจงเย็บตุ๊กตาให้ข้าวฟ่างทั้งคืนทั้งวันจนกระทั่งเย็นวันต่อมา
เย้ ข้าวฟ่างดีใจที่สุดเลย
นี่ไง ตุ๊กตาของข้าวฟ่างเสร็จแล้ว ส่วนไหนของใครนะมีเฮวะ
ส่วนนี้ของคุณปู่ ส่วนนี้ของคุณย่า ส่วนนี้ของคุณแม่ แล้วส่วนนี้ก็พระอ้อม ส่วนนี้ของคุณพ่อ
ของทุกคนมารวมกันเลยใช่ไหมคะ จำได้หมดแล้ว ข้าวฟ่างดีใจมากที่ได้ตุ๊กตาตัวแรก จึงกระโดดโลดเต้นไปทั่วนี่เห็นไหม ตะโกนร้องดูนี่ดูนี่ตุ๊กตาของฉัน เสียงของข้าวฟ่างดังจนได้ยินไปไกลถึงหน้าปากซอย แต่เด็กคนอื่นๆกลับมองตุ๊กตาของข้าวฟ่างราวกับเป็นของแปลกประหลาด
เป็นหมี
ตุ๊กตาตัวนี้หน้าตาตลกจัง แล้วทุกคนก็พากันหัวเราะ ข้าวฟ่างก้มมองตุ๊กตาของตัวเองและเดินคอตกกลับบ้าน สีหน้าร่าเริงค่อยๆเปลี่ยนเป็นเศร้าสร้อย นี่ไงมีเฮควรจะไปพูดแบบนี้กับคนอื่นไหม
ไม่
ไม่ควร เพราะว่าของบางอย่างนะอาจจะไม่ได้หน้าตาดีหรือไม่สวย แต่มันมีคุณค่าทางจิตใจสำหรับแต่ละคน
หนูยังทานอยู่เลยนะ
ก็หนูไปเอาทำอย่างเงี้ย ยาที่ป้าทาให้มันก็ออกไปใส่เสื้อหนูหมดแล้ว ยาก็แทบจะไม่เหลือแล้วเนี่ย ลองไม่เอาถูสิ ลองเอาไปอย่างนี้ดีๆ โอเคไหม พอยิ่งถูยามันยิ่งออกไงลูก เอาป้าเปิดข้ามหรือเปล่า
เปิดข้าม เอาไม่ได้เปิดข้าม
ไม่ได้ข้าม แล้วน้ำตาก็เริ่มไหล เมื่อพ่อรู้ว่าข้าวฟ่างถูกล้อเรื่องตุ๊กตา จึงเดินมาหา แล้วบอกว่า หนูรู้ไหม ตุ๊กตาตัวนี้มีความลับซ่อนอยู่ด้วยนะ เอ๊ะ ความลับของพ่อคืออะไรกันนะ หนูจำได้ไหม คืนหนึ่งเกิดพายุและฝนตกหนัก ฟ้าร้องเสียงดังสนั่น จนบ้านสั่นสะเทือน พ่อวิ่งลุยฝนกลับมาถึงบ้าน เห็นหนูนั่งร้องอยู่คนเดียว ท่าทางหวาดกลัวจนตัวสั่น พ่อจึงเข้ามากอดหนูไว้ อ๋อ ข้าวฟ่างจำได้แล้ว อ้อมกอดของพ่อแข็งแรงและอบอุ่น
อันนี้เป็น แขนของตุ๊กตา
ทำให้ข้าวฟ่างไม่กลัวอะไรอีกต่อไป
ตอนนั้นข้าวฟ่างยังไม่มีตุ๊กตาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ คุณพ่อเล่าให้ฟังไงคะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยข้ามไปนะข้ามไปนะ
ก็นี่ไง ไม่ได้ข้ามค่ะ
อ๋อ
นี่ไงก็หน้านี้แล้วก็มาหน้านี้ไงคะ ความลับของพ่อซ่อนอยู่ที่ แขนของ ตุ๊กตา เพราะมันทำมาจากเสื้อที่พ่อใส่วันนั้นไงล่ะ ตุ๊กตาตัวนี้เป็นตัวแทนของพ่อ เมื่อกอดตุ๊กตาหนูก็จะได้รู้สึกเหมือนว่ามีพ่อคอยกอดปกป้องหนูอยู่เสมอ ข้าวฟ่างลองกอดตุ๊กตา อุ่นใจเหมือนได้กอดพ่อจริงๆด้วย อยากก็มีความลับจะบอกข้าวฟ่างเหมือนกันนะ และต่อไปนี้คือความลับของย่า หนูจำได้ไหม จำได้ไหมคะ จำได้ว่ายังไง
ว่าข้าวฟ่างเคยไปเดินเล่นกับคุณยาย
ยายหรือย่า
ย่า
แล้วเกิดอะไรขึ้น
แล้วข้าวฟ่างก็มัวตื่นเต้นกับของเล่นแล้วคุณยายก็เลย นึกว่าข้าวฟ่างเดินตามมา
อืม
ก็เลยเดินไป แล้วข้าวฟ่างหันมาอีกทีข้าวฟ่างก็ไม่เห็นคุณยาย
อืม
พอคุณยายหันมาก็ไม่เห็นข้าวฟ่างเหมือนกัน
อืม ก็เลยต้องเดินตามหากันใช่ไหมคะ
ใช่
ในที่สุดก็หาเจอ ข้าวฟ่างก็เลยบอกว่า อ๋อ ข้าวฟ่างจำได้แล้ว วันนั้นพอได้เจอย่า หนูก็รีบ โผเข้าหา เพราะกลัวย่าจะหายไป ขาของตุ๊กตา ทำมาจากผ้าถุงที่ย่าใส่ในวันที่เราไปเดินเล่นด้วยกันไงจ๊ะ ย่ายิ้มแล้วบอกว่าตุ๊กตาตัวนี้เป็นตัวแทนของย่า ให้หนูไม่ลืมว่าความรักของย่าจะตามหนูไปทุกที่ ใครนี่ทีนี้
คุณปู่
ปู่ก็มีความลับจะเล่าให้ฟังเหมือนกัน วันนั้นเป็นยังไงคะ
คุณปู่เคยมาปูผ้าขาวม้าให้เขาฟังเดินนอนเล่นกับคุณปู่
อืม
บางวันก็คุยเรื่องสนุกบางวันก็ได้คุยเรื่องตื่นเต้น
โอเค ถูกต้องค่ะ ข้าวฟ่างจำได้ไหม
จำได้
ไม่ว่าข้าวฟ่างจะเล่าเรื่องอะไร ปู่ก็ตั้งใจฟังทุกเรื่อง แต่ความลับของปู่ซ่อนอยู่ตรงไหนของตุ๊กตานะ
ก็คือตรงหู
อืม
ก็คือผ้าขาวม้าที่ปู่ ใส่วันนั้นไงล่ะ
กลายเป็นหูของตุ๊กตานี่เอง ตุ๊กตาตัวนี้เป็นตัวแทนของคุณปู่ยังไงคะ
ถ้าเขาฟังเล่าเรื่องอะไรตุ๊กตาก็จะคอยฟังอยู่
โอเค จากนี้เมื่อหนูคุยกับตุ๊กตาจะได้รู้สึกเหมือนว่าปู่คอยรับฟังทุกเรื่องราวของหนูอยู่เสมอไงจ๊ะ
หนูยังเจ็บอยู่เลย
เดี๋ยวจะทายาให้อีก
มัน
อย่าถูออกอย่างนั้น็สิ
เจ บอ่ะ
นั่นไงการที่หนูไปเล่นนะ เป็นอย่างนั้นแหละ คราวหน้าก็ จำไว้เป็นบทเรียนเลย ไม่ถูแล้วนะ ไว้อย่างนี้นะ อ่ะ ต่อไปถึงคิวใครคะ
คุณแม่ คุณแม่
แม่ก็มีความลับเหมือนกันนะ ตัวของตุ๊กตาทำมาจากกระโปรงของแม่เองจ้า หนูจำได้ไหม การวันนั้นเป็นยังไงคะ
หนูเขาว่าเคยถูกแกล้งจนร้องไห้กลับมาบ้าน แล้ว คุณแม่ก็เห็นเขาฟังร้องไห้ ก็เลยให้เขาฟังหนุนตัก จากนั้นเขาฟังก็ เผลอหลับ
โอเค ถูกต้องค่ะ ข้าวฟ่างจำได้ไหมคะ
จำได้ค่ะ
จำได้ ตักอุ่นๆของแม่ทำให้ความว้าวุ่นสงบลงทันใด
<laughs>
แม่ยิ้มแล้วบอกว่าตุ๊กตาตัวนี้เป็น ตัวแทนของแม่
ตัวแทนของ
ตัวแทนแบบไหนคะ ตัวแทนยังไงเอ่ย
เมื่อกอดตุ๊กตาจะรู้สึกว่ามีแม่กอดอยู่
ทุกครั้งที่นอนหนุนตุ๊กตาก็จะได้รู้สึกเหมือนว่าหนูกำลังนอนหนุนตักแม่ไงจ๊ะ พูดจบ แม่ก็พาข้าวฟ่างเข้านอน คืนนั้นแม่ค่อยๆห่มผ้าให้ข้าวฟ่างแล้วปิดไฟ ซึ่งป้าจอยก็จะพามีเฮเข้านอนเหมือนกัน
เดี๋ยว
ในความมืดสลัวข้าวฟ่างได้ยินเสียงแม่กระซิบข้างหูอย่างอ่อนโยน แม่มีความลับสุดท้ายจะเล่าให้หนูฟัง มีส่วนหนึ่งของตุ๊กตาที่เป็นของหนูด้วยนะ
ตรงหน้าอก
เสียงของแม่แผ่วเบาคล้ายกับว่าจากนี้คือความลับที่จะได้รู้กันแค่สองคน แม่จำได้ดี ในวันแรกที่หนูเกิดมา เด็กน้อยๆในห่อผ้าคือของขวัญล้ำค่าในชีวิตแม่ นับตั้งแต่นั้น แต่ละวันของแม่ก็เต็มไปด้วยเรื่องราวมากมาย
อันนี้เป็น ท่าน่ารัก อันนี้เป็นน่ารัก ส่วนอันนี้เป็นท่าร้องไห้ อันนี้ก็เป็นท่าร้องไห้
ค่ะ บางวัน นี่ อันไหนก่อน แม่จึงตัดผ้าห่อตัวของหนูเป็นรูปหัวใจเย็บไว้ที่หน้าอกข้างซ้ายของตุ๊กตา เพราะอะไรรู้ไหม บางวันมีเสียงหัวเราะ บางวันมีเสียงร้องไห้ แต่ทุกๆวันคือความทรงจำที่มีความหมาย เพราะอะไรแม่ถึงเอาอันนั้นมา เพราะ หนูคือ
ดวงใจที่แท้จริงของคุณแม่แจน
ของป้าจอยด้วย
ตรง หน้าอกของตุ๊กตาเนี่ยมีเย็บหัวใจด้วย เหมือนอันเนี้ยที่เป็นตัดเป็นผ้าห่อ
ใช่ เหมือนมีเฮที่เป็น ดวงใจของทุกคนในครอบครัวเลย ไป จบแล้วจะนอนแล้วนะคะ
ตะตูด้วย
ตาตุด้วยค่ะ ตาตุก็รักหนูมากเลย
แต่ทำไมตะตูจากหนูไปเร็วจังเลย
ก็มันเป็นเรื่องจำเป็นนี่ค่ะ
ตะตูกิน
สุดวิสัยคุณตาตุไม่สบายนี่นะ
ทำไมตะตู
ไปทำให้มันได้ แผลอีกใช่ไหมนั่น มาเตรียมตัวนอนค่ะ ป้าจะปิดไฟแล้วนะคะ
หนูจะนอนยังไงอะทีนี้นิ้วทายาอยู่
อายาก็นอนได้ค่ะ ยิ่งนอน มันก็จะยิ่งทำให้แผลหายเร็วขึ้นนะคะ
มันจะโดนไหมอะ
พอร่างกายได้พักผ่อน มันก็จะซ่อมแซมร่างกายส่วนที่สึกหร่อ
ไม่ใช ไม่ใช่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 
ไม่ใช่อะไรคะ
ยาเหลืองมันจะหายก่อนไหมอะมันจะโดนไหม
โดนอะไรคะ
ผ้า แม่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 
อ่ะ ไป ปิดไฟ ป้าไปปิดไฟนะ
แม่
เอาปิดกล้องเลยค่ะมี
อันนี้ของพี่โยเกิร์ต
เอาแล้วเอาของพี่เข้ามาทำไมล่ะ
เอ้าก็พี่โยเกิร์ตลืมไว้
ลืมไว้ก็ต้องเอาไปคืนให้พี่โยเกิร์ตนะคะ เอาปิดเร็วปิดเร็วป้าจะไป
วันนี้พี่โยเกิร์ตจะมานวดไหมอ่ะ
อันนี้ไม่ทราบเลยค่ะ ปิดค่ะ นี่ หนูจะฉี่ก่อนไหมนี่ลูก ฉี่ก่อนไหมคะ ไป เรียบร้อย